ครับวันนี้แนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งครับ เครื่องตัดหญ้า ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคาร์ดเล็กนะครับ ยี่ห้อตามเคยนะครับ ตัวนี้ ทานากะ นะฮะ ใส่คลิปเลยครับ มือสองญี่ปุ่น ดูจากหัวน็อตแล้วไม่มีการถอดนะฮะ ตัวนี้เปิดตู้มาแบบใสๆเลยครับ เนี่ยใบที่ติดมาจะเป็นใบวงเดือนนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เทสเครื่องนะฮะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะฮะ ดึงคันเร่งหน่อย นะฮะ สตาร์ทติดง่ายครับ น้ำหนักเบาครับ เหมาะสำหรับกับผู้หญิง คนแก่เด็กใช้ได้ครับ ใช้งานได้ดีเลยฮะเอาลองเร่งหน่อย เอาสตาร์ทอีกที นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ เบาอ่ะ เดินเบาอ่ะ ใบ บีบคันเร่งนะฮะ จะเป็นแบบ บิดค้าง นะฮะ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์โดยการกดสวิตช์ด้านบนนะฮะลองสตาร์ทอีกที สตาร์ทติดง่ายฮะ ดึงคันเร่งหน่อยฮะ ตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สนใจทิ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรอย่างละเอียดไว้เลยครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่